จิ๋วแต่แจ๋วครับ ถั่วงอกสรรพคุณมากกว่าที่คิดครับผม หนึ่ง ช่วยในการย่อยอาหารและช่วยในการขับถ่ายครับผม ในถั่วงอกครับมีไฟเบอร์อยู่จำนวนไม่น้อยครับ อีกทั้งครับยังมีน้ำและเอนไซม์ชนิดหนึ่งครับที่มีหน้าที่ช่วยย่อยอาหารในระบบลำไส้ของเราครับทำให้การดูดซึมแร่ธาตุสารอาหารของลำไส้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม อีกทั้งครับมีไฟเบอร์และน้ำครับในถั่วงอกจะช่วยให้ระบบการขับถ่ายมีความคล่องตัวมากขึ้นครับ ช่วยลดของเสียและสิ่งตกค้างในร่างกายไปกับการถ่ายนะครับเพื่อนๆทุกคน สอง ช่วยชะลอวัยครับผม ด้วยวิตามินซีครับและสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในถั่วงอกครับทำให้ถั่วงอกเป็นผักชนิดหนึ่งครับที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะครับเพื่อนๆ อีกทั้งครับในถั่วงอกครับยังมีสารต้านความชราครับที่ชื่อว่าออนซีนอนครับเพื่อนๆ โดยสารตัวนี้ครับมีคุณสมบัติครับบำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราครับให้มีความฟิตเฟิร์มครับไม่แก่เร็วเกินไปด้วยครับ ที่สำคัญครับด้วยคุณสมบัติของไฟเบอร์และน้ำในถั่วงอกครับซึ่งช่วยในการย่อยอาหารและก็ระบบการขับถ่ายครับ การที่เรารับประทานถั่วงอกเข้าไปครับจะช่วยทำให้ร่างกายของเราขับของเสียที่ตกค้างออกมาครับ รวมถึงช่วยบำรุงผิวพรรณของเราช่วยชะลอวัยอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สาม ช่วยลดการอักเสบในร่างกายครับผม ด้วยความที่เป็นถั่วงอกครับ มีทั้งวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายชนิดมากเลยครับเพื่อนๆ คุณสมบัติครับที่ทำให้ถั่วงอกมีประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราครับ ช่วยเติมความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ป้องกันโรคหวัดอีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับวิตามินซีครับยังช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวครับให้เกิดความ active ร่างกายครับจึงมีภูมิต้านทานเชื้อไวรัสและเชื้อโรคต่างๆครับที่อาจจะก่อให้เกิดอาการอักเสบตามเซลล์และอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน สี่ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจครับผม มีงานวิจัยครับจากต่างประเทศครับซึ่งระบุว่าเมล็ดถั่วเขียวครับที่กลายเป็นต้นถั่วงอกครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการย่อยโปรตีนได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆและทำให้กรดอะมิโนบางชนิดสูงขึ้นครับอีกทั้งครับต้นถั่วงอกครับและต้นอ่อนยังยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอลครับในกลุ่มของฟลาโวนอยด์ครับผมซึ่งเป็นสารให้ผลทางเภสัชวิทยาครับเช่นต่อต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบลดการแข็งตัวของเลือดครับช่วยเหนี่ยวนำเอนไซม์ในการทำลายสารพิษในเลือดอีกด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับและก็ยังช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดของเรามีความคล่องตัวจึงสามารถลดอัตราความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจได้นะครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ช่วยป้องกันมะเร็งครับผม มีงานวิจัยครับที่ศึกษานะครับปริมาณสารประกอบของโพลีฟีนอลในกลุ่มฟลาโวนอยด์ครับในถั่วเขียวและถั่วเหลืองงอกนะครับซึ่งพบว่ามีปริมาณสารฟลาโวนอยด์ครับจะเพิ่มขึ้นในระหว่างกระบวนการงอกครับและจะเพิ่มมากที่สุดหลังจากการงอก หกถึงแปด วันนะครับเพื่อนๆซึ่งต้นถั่วเขียวงอกครับมีปริมาณของสารฟลาโวนอยด์รวมถึง สองร้อยหกสิบ แปด มิลลิกรัมนะครับเพื่อนๆส่วนต้นถั่วเหลืองนะครับงอกครับพบสารฟลาโวนอยด์ชนิดเคอร์เซตินครับประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดห้า มิลลิกรัมนะครับเพื่อนๆซึ่งสารฟลาโวนอยด์เหล่านี้ครับมีฤทธิ์นะครับในการเหนี่ยวนำเอนไซม์ในการทำลายสารพิษที่เกิดกับเซลล์ในร่างกายครับจึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอักเสบต่างๆแล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่ออตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน